ตลอดประวัติศาสตร์ชาติไทย มีกษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถหลายพระองค์ ที่เสียสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อบ้านเมือง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเติบโตท่ามกลางความกดดันต้องเป็นตัวประกันในพม่า แต่ภายหลังทรงกอบกู้เอกราช และเป็นจอมทัพนำกองทัพไทยต่อสู้ จนบ้านเมืองรอดพ้นจากการครอบงำของต่างชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงกู้ชาติหลังกรุงศรีอยุธยาแตก แม้จะมีไพร่พลเพียง ห้าพัน แต่ภายใน เจ็ด เดือนก็สามารถรวบรวมกำลังและสร้างความเป็นปึกแผ่นให้สยาม พร้อมทำศึกอย่างต่อเนื่องตลอด สิบห้า ปีแห่งการครองราชย์ รัชกาลที่ ห้า ทรงเผชิญยุคล่าอาณานิคม ประเทศตะวันตกขยายอำนาจทั่วโลก พระองค์ทรงใช้พระปรีชาสามารถด้านการทูต เสด็จเยือนยุโรปเพื่อสร้างสัมพันธ์และนำความรู้กลับมาพัฒนาสยาม จนสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ ท่ามกลางภัยมหาอำนาจ รัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นศูนย์รวมใจของชาติในยุคสงครามเย็น ขณะที่ประเทศรอบข้างตกอยู่ในลัทธิคอมมิวนิสต์ พระองค์ทรงใช้พระบารมีและสายสัมพันธ์กับผู้นำจีน ช่วยให้ประเทศไทยหลีกเลี่ยงภัยสงคราม และดำรงความสงบสุขมาจนถึงปัจจุบัน กษัตริย์มหาราชทุกพระองค์ต่างทรงเหนื่อยยากและเสี่ยงพระชนชีพเพื่อปกปักรักษาแผ่นดินไทย ลูกหลานไทยควรตระหนักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มิให้นักการเมืองที่เลวร้ายมาทำลายคุณค่าของแผ่นดินนี้ ลูกหลานเอ๋ย จงพิจารณา มหาพิจารณา
วังพดุงแหลมทองเราพี่น้อง